สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่านิทานเรื่องวัวลืมหางนะครับ เริ่มเรื่องมาในป่า มีวัวตัวหนึ่งได้กินหญ้าอยู่ และมีเสือตัวหนึ่งวิ่งไล่มา วัวตัวนั้นตกใจมาก ก็เลยรีบวิ่งและสะดุดกับหญ้าที่ยังกินไม่เสร็จ ทำให้ขาหัก และด้วยทางที่ไม่มีทางเลือก ก็เลยรีบสะบัดหางเพื่อล่อเสือไปอีกทางหนึ่ง และค่อยคลานเข้าไปในถ้ำ หลังจากเสือตามหางไปแล้วก็ค้นพบว่าหางหายไปแล้ว เสือก็เลยจะวิ่งกลับไปหาวัว วัวที่อยู่ในถ้ำก็ไม่มีทางหนีเพราะถ้ำเป็นถ้ำตัน วัวเลยออกอุบายให้เสือไปหาหางแล้วจะให้กินแบบไม่หนี เสือก็เชื่อก็เลยวิ่งไปหาหาง จังหวะนั้นวัวเองก็รีบหนีไป จบแล้วครับ